ดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำส้มตำหน่อไม้ปูปลาร้านะคะ เราก็ใส่หมูยอนะคะ ตอนแรกเลยเราก็ <coughs> เอาหมูยอออกมาหั่นค่ะ เราจะใช้แค่ไม่ถึงครึ่งแท่งของอันยาวๆนี่นะคะ เราก็กะเอานะคะ เราจะใช้แค่ไหนนะ หั่นเสร็จแล้วก็ปอกเปลือกค่ะ ระหว่างนี้ก็ตั้งน้ำร้อนไว้นะคะ ตั้งน้ำไว้ให้เดือดค่ะ ตอนนี้ก็ลังเลอยู่ค่ะว่าจะหั่นกลมๆเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยหรือว่าจะผ่าครึ่ง สุดท้ายก็ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็หั่นเลยค่ะ จะใช้หมูยอแบบไหนก็ได้นะคะ แต่เราใช้อันนี้ค่ะ ถูกดีแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วก็เราจะเอาไป ลวกในน้ำเดือดนะคะ ที่เราบอกว่าให้ตั้งน้ำร้อนไว้นะคะ พอมันเดือดแล้วก็เอาหมูยอใส่ลงไปค่ะ ทั้งหมดที่หั่นเมื่อกี้นี้นะคะ ในหมูยอรู้สึกว่าจะมีเปลือกกระเทียมด้วยค่ะ เวลาลงหม้อต้มไปเนี่ย เหมือนเปลือกกระเทียมมันออกมานะคะ ก็ต้มไปสักแป๊บหนึ่งค่ะ ให้มันสุก พอมันสุกมันก็จะลอยขึ้นมาทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็ค่อยตักออกใส่ถ้วยใส่จานไว้นะคะ ถ่ายกล้องมือหนึ่งแล้วก็คีบหมูยอมือหนึ่งนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยถนัด ก็จะช้าหน่อยนึงนะคะ ลวกเสร็จแล้วก็มาเริ่มเอาพริกเขียวพริกแดงใส่ครกค่ะ ประมาณ 30 เม็ดนะคะ ปนกันนะคะ สีเขียวสีแดงมันจะได้สวยๆ เราไม่ได้ใส่พริกแห้งนะคะ เราใส่พริกสดเลย แล้วก็ ตำค่ะ ให้ได้ประมาณนี้ก็ใส่กระเทียมไปค่ะ ปอกกระเทียมใส่ไป3กลีบค่ะ แล้วก็ตำตามไป แล้วก็มาใส่ถั่วฝักยาวค่ะ อันนี้ล้างสะอาดแล้วนะคะ หักถั่วฝักยาวใส่ ใส่ไปแค่3ฝักค่ะ แล้วก็ตำค่ะ ให้ถั่วพอแหลก แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ เราไม่รู้ว่าส้มตำปูปลาร้าเขาใส่มะเขือเทศกันหรือเปล่านะคะ พอดีมันเหลืออยู่ค่ะ ก็เลยเอามาใส่ด้วย เสร็จแล้วก็จะมาใส่ปูเค็ม ปูเค็มอันนี้ก็ซื้อมาจากตลาดแล้วเอาไปล้างไว้นะคะ ตอนแรกเลยก็คือเอาไปเก็บใส่กล่องไว้ก่อน พอจะใช้ก็เอาออกมาล้างนะคะ แล้วก็เด็ดเล็บมันออกค่ะ เดี๋ยวเวลากินมันจะไปทิ่มปากนะคะ เด็ดออกไปค่ะ แล้วก็เอาตรงกระเพาะมันออกด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ไปนะ แล้วก็ต่อมาก็เอาหน่อไม้ไปต้มไว้นะคะ หน่อไม้นี่ล้างให้สะอาดนะคะ หลายๆน้ำ หน่อไม้อัดอะค่ะ แล้วก็ต้มให้เดือดประมาณ 15 นาทีนะคะ เพราะว่าพวกนี้มันจะเหม็นเปรี้ยวเหมือนหน่อไม้ดองนะคะ เราก็มาต้มฆ่าเชื้อโรคด้วย แล้วก็ให้มัน เราคิดว่ามันจะแบบเบากลิ่นนะคะ กลิ่นมันจะไม่แรงเหมือนตอนที่เราซื้อมาเป็นถุงอย่างนั้นนะคะ บางคนบางร้านนะส้มตำที่ซื้อมาเขาใส่แบบนั้นมาเลยค่ะ มันเหม็นเปรี้ยวนะคะ เราต้องเอามาล้างแล้วมาต้มนะคะ เราทำเองสะอาดกว่าค่ะ แล้วก็ทุบๆไปเนี่ยค่ะ พอแตกแบบนี้นะ แล้วก็ใส่ไปในครกค่ะ ที่เราตำเครื่องไว้นะคะ กินมากก็ใส่มาก กินน้อยก็ใส่น้อยค่ะ แล้วแต่ใครชอบกินแบบไหนนะคะ อันนี้เราเบื่อเส้นมะละกอนะคะ เราก็เลยลองตำหน่อไม้อัดดูบ้างนะคะ แล้วก็ตำค่ะ ต่อไปก็ปรุงเครื่องใส่ชูรส ช้อน เสร็จแล้วก็ตอนนี้กำลังหาช้อนตักน้ำตาลอยู่นะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ เพราะเราจะเอาช้อนในครกไปตักไม่ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละเทะเสียน้ำตาลเวลาเอาไปทำอย่างอื่นนะคะ ช้อนอันไหนต้องอันนั้นเลยนะคะ ตักน้ำตาลแล้วก็เอาไปล้างเลย เราจะไม่เอาคาไว้นะคะ หรือว่าเอาช้อนเปื้อนๆไปตักค่ะ มันสกปรก เราก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ไป2ช้อนเลย ต่อมาก็น้ำปลาไปหน่อยนึงค่ะ แล้วก็เริ่มตำๆให้น้ำตาลมาละลายนะคะ เสร็จแล้วก็มาบีบมะนาวค่ะ
เก็บเปลือกไปสองซีก
มะนาวนี่ใส่ไป 2 ลูกนะคะ
เอานะใส่ไปเลย
ใส่เปลือกมันไปด้วยนะคะ
ล้างแล้ว
ใส่เปลือกไปสัก2อัน
มันก็ใส่ไปด้วย
ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะมะนาว
พอแล้วนะ ไม่ต้องใส่เปลือกแล้ว
เพราะว่าถ้าไม่ล้างที่เปลือกมันบางทีจะมีขี้ผงขี้ดินติดอยู่นะคะ เวลาเรามาบีบแบบเนี้ย ขี้ดินมันจะลงไปในของที่เรากินนะคะ ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะเสร็จแล้วก็ตำค่ะ ตำจนกว่าน้ำตาลมาละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายแล้วเราก็จะมาใส่หมูยอค่ะ หมูยอที่ลวกไว้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ คนๆไปค่ะ อันนี้เราจะไม่ตำแล้วนะคะ เดี๋ยวมันเละใช้ช้อนคนเอา เสร็จแล้วก็มาเทใส่จานค่ะ อันนี้เราภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะ จานใบตอง เราไปหาถึงชลบุรีเลยนะคะ ไปรอบแรกไม่กล้าซื้อค่ะ แพง ผลสุดท้ายก็ต้องไปเอาอยู่ดีค่ะ อยากได้ มันใส่อาหารแล้วมันดูแบบธรรมชาติดี แล้วก็เอาแคบหมูนะคะ มาใส่ เรามีเครื่องเคียงอะไรที่เราอยากกินกับตำอันนี้เราก็เอามาใส่ได้หมดค่ะ ส่วนตัวเราก็ใส่แคบหมูไป แล้วก็จะมีขนมจีนนะคะ ซื้อขนมจีนมาใส่ไปด้วย แล้วก็จะมีจิ้งหรีดทอดหน่อยหนึ่งนะคะ เราไม่ใช่คนอีสานนะคะ แต่ชอบกินแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ทอดจิ้งหรีดใส่ไปหน่อยนึงนะคะ กินกับตำแบบนี้อร่อยค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ